สวัสดีค่ะพี่น้อง หลังจากลงท่งลงท่าแล้วจากคลิปถัดมาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เมนูโปรดของเราเนาะค่ะเนาะ เมี่ยงตะไคร้กินกับบักงิ้ว กินกับใบกระโดน ใบอียม หน่วยอีย่อก็ว่ากันไป อันใดที่หาได้เนาะค่ะเนาะ เห็นกะอันนี้ เห็นกะหอมห่วยๆ คึดอยากค่ะพี่น้อง เมี่ยงนี่สาวเจ้ยกินบ่เบื่อเลย เพราะว่ามันกินกับแนวกับแกล้มหลายอย่าง เออ เจกเนาะเจกเอ้ย
สวัสดีค่ะ
งามเนาะ ย่อยโยดโยด
จ้า
เบิ่งสูตรเบิ่น ปาดโคมลอย เออ เดี๋ยวจักหน่อยแหละ สิรอให้ตาโดยมาก่อน
แล้วก็พากันอยู่ที่นั่นมัน
ครูปรับแล้วเด้
แล้วคือยังตาโดยนี่
แรกตำบักพริก กระเทียม หญ้าห่อน มีแต่หญ้าห่อน บ่มีข่าเด้อค่ะ บ่ได้ใส่ลำข่า ตะไคร้ ก็หอกใส่เลยบัดนี้ ใส่บักขามเปียก มาโทรมาหลายๆ คน มากินนำกัน จะมันสิแซ่บ
นั่นแท้ญาติกันถือคู่ละคำสองคำนั่น
แซ่บ
เป็นตาตาย
ใส่น้ำตาล
เนาะ
มันมีสอง
ผงนัว
สอง
บ่ได้ ปลาแดก ใส่เป็นตอนเป็นโต
อุ้ย ไอ้หมอไปเอาตาทองในขนาดมาก
เขาต้องลงมางานแล้วหัวว่ากินน้ำอยู่ คนเดียว เครื่องหาวงอยู่ เครื่องหาเอาหัวลงน้ำ แล้วเอาหยากัน
ผักกระโดนก็อยู่ในเฮือน ข้างๆ เฮือนนี่แหละค่ะพี่น้อง ต้นเดียว มาพี่น้องนี่ บักงิ้ว บักงิ้วกินได้ทั้งยำ ทั้งตำ และทั้งแจ่ว บักงิ้วอ่อน บักนุน นี่ผักกระโดน มากินที่เรา มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำ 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 มาเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อ มากินเมี่ยง
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้
มื้อนี้ยัง
มื้อหยุดตรุษจีน
โอ้ มื้อหยุดตรุษจีน
ได้เลยแล้วได้ผัวเจ๊กแล้วพี่น้อง
เอายายเลิศ
จ้า
อวยพรวันตรุษจีนกันนะ ภาษาจีน
อวยพรก็ให้อยู่ดีมีแฮง
เว้า เว้า เว้าอันนั้น
เรียกจี้ยูอีติโอ้ยายโอ้จี
เราได้ผัวเจ๊ก ตาท้องนี่
เดี๋ยวจี้ยูอีเลยค่ะ
เอาบ่เป็น เอาเป็นดอกบ่แม่นล่ะนี่มาพี่น้องกินเมียง
เดี๋ยวจ้า
อ๋อ
มาเด้อจ้ามาเด้อ
กินเมียงปลาเผากินเมียงปลาไข่
มาเด้อจ้ามาเด้อ
แซ่บ
พี่น้องเอ้
วันหยุดก็กินจังซี่แหละพี่น้อง
ย
กินกะผู้คนได้ผัวเจ๊กกันแบบนี้
ในอ่างเปล่า
เออ
ผมมีสองไฟแหม
เอาเป้าเราสิแจกมื้อแรก
ซอกมันขาดเลยพี่น้องใส่บ่ได้
แจกอันนั้นแจกร้านละ
นี่หอยแอวเนาะ ก้นบ้านดิมักกินเมียงตะไคร่กับเขา แซ่บ แต่
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องนี่
บ่อยากเขา
เจ้าเขาบอกหิวให้จะแซ่บมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ไปแก่ๆแล้วใส่หมด
ใบอ่อนมันเป็นอย่างไร แซ่บบ่ตะโดยมื้อแรงเฮ็ดหยังล่ะกิน
มื้อแรก
อืม
เรื่องหมกมันเน่ามั้ง
ตลาดเนาะ
พี่หอจะเอวอีก
เนาะ โค
ลูกวิทย์มามากินกับแม่เร็วลูกวิทย์เร็ว
บ่ถนัดบ่เพิ่น คือว่า
นี่เป็นมือกล่อง
บ่
ผมย่านสวมเต็ม
กินมาม่าอิ่มแล้ว
โอ้ยพี่น้องนี่จะแม่นงามจะบุ ไปซื้ออีกุ้งมากินเด้อพี่น้องเด้อมาเก็บในบ้าน
แน่มึงนี่เด้อ
เจ้ย
แน่มึงคิวผู้คนได้ผัวเจ๊กเด้อครั้งนึงเป็นจังได คนเขียนเนี่ย
ทางนึงมันเจริญ ลูกไส้แก้ม
ทางนึงนี่โกงง่างครับทางนึง
ลูกชายแกงดีดีดีนั่งสะแต่มือยะแม่อยู่ โอ้ยกินแล้วเนี่ยนี่
แล้วตอกเสือขึ้นมาเนี่ยพี่ของเราเออ
เออนั่นล่ะยกไปเนี่ย
เออ
ถูกต้องและถูกต้องที่สุด
ของคนลาวขึ้นเมียงก็ใส่กระสอบ
นะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อแซ่บแซ่บเมียง
ขาบักทั่วแห่
ได้นิ้วก็บ่เห็นเนาะ
เปิดหน้าตาทอง
สั่นเด้อพี่น้องสั่นออกกันสั่นที่ต้ม
แต่ว่าเป็นมีที่ต้มยังไงเท่า
นี่ที่ต้ม
มันเป็นจำป้า
ปานหมุดตมเนาะ
เอาคือไม่ออกกันทีครับที่ต้ม ที่ต้ม
กินแล้วเช้า
เทียบตลอด มันห่อน
บักออก มันสิบ่เหมือนสามหมอ
หมอแหลกผ่านไป
ว่าอยู่เฮือนบ่กินข้าวเลย
โอ้ยแซ่บเด้อพี่น้องแซ่บเด้อ
เป็นหยังตลอดแสบจน
อืม
ห้องไห้ติ
อยากกินเอาไว้
จักคือได้สิ
กินยำไดแสบยำน่ะ
เดี๋ยวจะน้ำตาแตก
ปลาลูกวิกำหมุนนกปลาเดือ
ไว้ว่าสาวจุย
ดอก
อืม
ดีมันต่อ
เอาไปครับคุณ
มีแนวแก่เพชร
อู้บักแตงโม่ผู้ใด
มันไม่ต้อง
นะ น้อยหน่อยๆคือแดงคักแต่ว่า
มาข้อว่า
นี่
บุ้งใหม่มาก
แต่งเขาไป
เอาเฮ้ย นี่แหละวันวาเลนไทน์
เออ
แดงจึ้งครึ่ง
วันแห่งความรัก
บ่มีมันบ่ทันฮอดวันวาเลนไทน์
นะ
หาตุกกุดจีนอยู่
เอามื้อนี้วันที่เท่าไหร่หั่น
12
อืม
มันเรียกไทยมือไหนวะ
ติ
วันอาทิตย์
18
จะเขาไม่ได้เลย
ว่าสิเช้ากินข้าวก่อนแนวเวียน
โว้กินกับอันนี้
เป็นหยัง
หุงข้าวแบบไหน
หุงข้าวแบบใดเมื่อวานเนี่ย
หุงข้าวแบบไหนจี
เออ
ถามผมมันบ่
เออคือหุงข้าวให้แม่กินแบบนี้
เฮ็ดคือเฮาก่ออิฐนี่
แซ่บพี่เนาะ
ผสมปูนก่อน
เออ
อยู่บ่อยู่หุงข้าวแบบใดเมื่อวาน
ใหญ่บุงหุงจ้าเกลือไม่แก่ตะสองหุง ใหญ่บุง บ่ต้องแนบหนาหรอกตะด้วย
ก็บอกว่าจะบอกไปหาหมอข่าว
เออบอกข้าวนะ บอกข้าวบ่แมน
อิหยังซั่นกินอิหยังเอาซั่นเนาะ
กินน้ำมัน
มะพร้าวเด้กินและกึกนั่น
บ่หุ่นนะด้วย
ดอกแตกมันไปคือ
แสบไปแสบมากปากบอกเลยเนาะตาโดด
เออ แซ่บแซ่บแซ่บ
จัดตะโดยกันนะเฮ้ย
ฮะ ด้วย
ก่อย
เขาอิ่มคือแห้งเนี่ยมันนั่นมันดวง
บอกแต่งเอาบอกแต่งบอกเอาพามาให้ตาด้วยอันนึง
ใส่ตะโดยยายเอาบักแตงโมให้
นี่
อุ้ยแดงงามเนาะ
โอ้ยเหลืองามใจวาย
ตัวนั้นนะเขาเจย
กินน้ำกัน
นี่นะเอาใส่ให้เขาช่วย
นะ บ่ตัวนี้ให้เขาเจยให้คนงาม
เนี่ย เขาว่าหันนั่นเราสิกินตัวนั้นว่าตัวนี้เราเจอก็ว่างปรับ
มีผู้เดียวเลย สมชื่อว่าเลิศอีหลีเนาะ
อุ้ย
เด่นคักเด่นแน่
เปิ้นเบิ่นกว่าหมู่เลยแหม
แต่เราได้ผัวจิก
ป๊าด คือยังเป่าแหมเป่าอันกลมๆแหมจุดสีแดงอยู่หม้องกลางๆแหม
รักนะจุ๊บ
จุดหล่อเป่า
เออจุดล่อเป่าอีหลีว่ะเป็นเจ้าเป็นอัน ล่ออันแมงดาล่อจีซ้อนยามคืนเนาะ
ของป้าบอล
นะ
เออ
มันซ่อนหนีเหมือน
ป่า
มันซ่อนหนีเหมือนแต่ไปหลอก
ปลาบอลนำงานวัดนะปลาลูกบอลนะ
แม่น
โอ้เป็นตาได้เงินดีอยู่ เว้าหยอกเว้าหัวกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็สิพายายไปหากินทางนี้อีหลีนั่นล่ะมันจังสิเป็นตารวยอยู่
ตายง่ายเลย
เฮ้ยคนเลี้ยงคิ้วปลาบอล หม่องของยายนี่เป็นร้อยพุ่นแล้ว
ง่ายเลย
เออเออ
มันไต่ขึ้น
มันบ่ตายนะ
ตำนี้แหละค่ะพี่น้องให้เบิ่งกินเมียง เฮ็ด
เนี่ยก็ว่า
แซ่บ
เฮ็ดลมออกหูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จู้เยี่ยมรักนะ
อาหารอีสานบ้านนาเรา
สวัสดีครับพี่น้องลาไปก่อนครับคลิปกิน
ที่เป็นอาหารว่างหรือบ่ว่างกินเครื่องกับข้าวได้นำ
ครับผมสินเกียร์อยู่อีสินนี้หัวชัยครับผม